ถ่ายยังอ่ะ
สับกันถ่ายกันได้ปะ นะ
อ้าวถ่ายแล้ว
อ่า
โอ้ย
อ่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่คือวิธีการ นี่คือวันนี้เราจะทำโดนัทกัน
ใช่
ก็ง่ายมาก
เริ่มแรกเลยมันแรก
หยิบ หยิบแบบปุ๊บ จิ้ม
ๆจิ้มตรงนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเป็นเครื่องอะไร
จิ้ม จิ้ม
เป็นเครื่องแบบนี้กดป้ามปุ๊บไปมันก็จะปุ๊บปุ๊บเข้าไปสอดไส้เข้าไปในนี้
กด อืม แค่นี้
อันนี้คือ Bavarian cream นะคะ
ตั้ง
อันนี้คือมินนี่
แล้ววันนี้เรามากันตั้งแต่หกโมง
โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่านะคะ ตอนนี้วิกกี้ก็ไปรับโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้า manager ของเรา วันนี้เขามีความสุขด้วย ดีไป เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มาสาย เมื่อวานมาสายโดนไปเต็มๆ
แค่นี้ง่ายๆนะคะ จะมาตอนนี้จะพามาให้ดู บรรยากาศรอบๆร้านของเราดังกี้โดนัทนี่คือทั้งหมดที่เราเตรียมไว้นะคะ ทั้งหมดเลย อันนี้คือสต็อกข้างหลังเยอะมากมายเลย
Okay, let me see from you. Go, go slow, go slow, right?
อันนี้คือเตา อบ
No, no, don't go slow.
พวกเบเกิลพวก ครัวซองนะคะข้างในนี้แล้วอันนี้ก็พวกจะเป็น refrigerator พวกห้องแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเอาเบเกอร์ออกมานะคะ
First, under, under.
อันนี้คือ manager ของเรานะคะ
If you fall, you fall on the paper.
โอเค
Like this.
วิธีการทำงาน
นี่คือผู้จัดการเราเองนะคะ
ใช่ Hello Bobby This is my manager our manager Hey Bobby <laughs> Say hi Hello
Hello. I got donut boobs.
โดนัทคุก
He's very nice ค่ะ
Okay. Okay, go slow. Okay.
นี่คือสอนวิธีการทำนะคะ ก็ง่ายๆแค่นั้นแหละจบ
อันนี้น่าจะเป็น Boston cream
Yeah, you can pose with this one.
This one
I'm joking.
โอ้
You get it or you don't get it?
เห็นไหมคะ manager ของเราสนุกสนาน
เห็นไหมคะว่าจะกวนตีนค่ะ
อ่ะ เรามาดูหน้าร้านกันต่อว่าเป็นยังไง
Vicky.
คุณซุโม่มาทำงานก่อนนะ